พบว่าห้างหุ้นส่วนนั้นมีหนี้สินจำนวนหนึ่งล้านบาท ซึ่งเกิดขึ้นก่อนจะเข้าร่วม โดยมีหลักฐานว่าเป็นการสั่งซื้อหนังสือกฎหมาย จากนางสาวเอกกี้สุภชัย ผู้เป็นเจ้าของซัพพลายเออร์ในวันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกแปด ซึ่งเป็นการสั่งสินค้าของในนามจำเลยเอง ข้าพเจ้าจึงขอให้ศาลข้าพเจ้าจึงขอให้จำเลยกลับรับกลับมารับผิดชอบหนี้ที่ตนก่อไว้จำนวนหนึ่งล้านบาทครับ
รับฟังไว้เป็นข้อกล่าวหา ฝ่ายจำเลยแถลงต่อศาลได้
กราบเรียนศาลที่เคารพ ฝ่ายจำเลยขอปฏิเสธข้อกล่าวหา เนื่องจากการลาออกของนางสาวเบญจมาศเกิดขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจำเลยไม่มีเจตนาที่จะหลบหนีหนี้แต่อย่างใด แต่เป็นเพราะฐานะทางบ้านของจำเลยเริ่มแย่ลง จึงคิดว่าตนไม่สามารถลงทุนได้ต่อไปเท่านั้น การที่ห้างหุ้นส่วนมีหนี้สินหลังจากนั้นไม่เกี่ยวข้องกับจำเลยอีกต่อไป จึงขอให้ศาลพิจารณาให้จำเลยไม่ต้องรับผิดต่อหนี้ครับ
ศาลรับทราบคำแถลง ต่อไปจะเป็นการสืบพยาน ฝ่ายโจทก์นำพยานขึ้นสืบกี่ปากคะ
สองปากครับ
พยานมาครบไหมคะ
ครบครับ
เชิญสืบพยานปากแรกได้เลยค่ะ โปรดอยู่ในความสงบด้วยค่ะ
แถวตรง ไม่ตรงครับ
ตามระเบียบค่ะ โจทก์นับถือศาสนาอะไรคะ พูดได้ค่ะ
ตามสบายพักแถวหนึ่งแถวสองแถวสามขอบคุณครับ ศาสนาพุทธครับ
สาบานตนตามศาสนาได้เลยค่ะ
ข้าพเจ้าขอสาบานตนต่อพระแก้วมรกตเจ้าพ่อหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้นหากข้าพเจ้าเอาความเท็จมากล่าวแม้แต่น้อยขอภัยอันตรายและความวิบัติทั้งปวงจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าโดยพลัน หากข้าพเจ้ากล่าวความจริงต่อศาลขอให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
โจทก์ชื่อสกุลอะไร บ้านเลขที่อะไร และเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้
ครับผมชื่อนายปองแปงแจงถุงอายุสามสิบปีบ้านเลขที่หนึ่งร้อยทับหนึ่งสามหกศูนย์จังหวัดนนท์ไหนมีใครมาจากนนท์บ้าง เมืองนนท์ขนมาจานเด็ดบอกแล้ว ผมเป็นหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วนสบู่รอเฮ้ย
รอ
รอครับ
เชิญทนายสืบพยานได้ค่ะ
คุณบอกแปงครับ
ครับ
คุณได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ครับผมได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนนี้เมื่อวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันเดียวกับวันที่คุณเบญจมาศจำเลยลาออกพอดี
แล้วหลังจากที่คุณเข้ามาบริหารธุรกิจแล้วครับ คุณพบสิ่งผิดปกติหรือไม่ครับ
ครับแน่นอนครับผมพบว่าทางห้างหุ้นส่วนเนี่ยมีหนี้ค้างชำระกับซัพพลายเออร์ชื่อคุณเอกกี้ครับ เป็นจำนวนเงิน มือเดียวยังนับไม่พอเลขศูนย์หกหลักมันเท่าไหร่นะ หนึ่งล้านบาท
โอ้
โอ้โห หนึ่งล้านบาทอ่ะโคตรเยอะอะ
โปรดใช้คำสุภาพด้วยค่ะ
ครับครับ
แล้วคุณทราบภายหลังไหมครับว่าหนี้นั้นเนี่ยเกิดจากใคร
ครับแน่นอนครับผมทราบในภายหลังว่าหนี้นี้เนี่ยเกิดขึ้นจากคุณเบญจมาศพลาดไม่ได้ ก่อนที่เขาจะลาออกเนี่ยเขาได้ทำไว้ซึ่ง เขาได้ทำการสั่งซื้อหนังสือกฎหมายกับคุณเอกกี้ครับโหคิดดูดิหนึ่งล้านบาทอ่ะซื้อประมวลกฎหมายหวานเจี๊ยบอ่ะแบบซื้อที่ดินได้อะ
แล้วคุณมีเอกสารหลักฐานมายืนยันไหมครับ
มีครับ
อ่า
นี่คนเห็นไหม
ไม่เห็นนะครับ ตัวอักษรไหนอ่ะไหนตัวอักษร
ไม่เห็นเหรอ อ๋ออยู่นี่
เออ
เห็นยังเนาะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
สารเห็นไหมครับ
เดินมาค่ะ
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้ก็ นี่คือใบสำเนาสัญญาซื้อขายครับ ซึ่งมีลายเซ็นของคุณเบญจมาศอยู่ด้วย แค่นี้ก็หลักฐานชั้นดีอะ
และเหตุใดคุณถึงเห็นว่าจำเลยต้องรับผิดในหนี้นี้ครับ
แน่นอนโหคือนี่เนี่ยคุณเบญจมาศเขาเป็นคนก่อเองถูกไหมทุกคน
อือฮึ
คือเขาอ่ะไม่ได้ใช้นามบริษัทนามห้างหุ้นส่วน เขาใช้นามตัวเอง แต่ว่าอ้างว่าทำให้ห้างหุ้นส่วน แค่นี้มันก็ไม่แฟร์ที่ไหนโอ้โหไอ้ยมันไม่แฟร์อยู่แล้วเนาะเออแล้วแบบตอนนี้เขาก็ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนด้วยอ่ะเขาลาออกไปแล้วแบบหนีเนี่ยทุกคนคิดดูดิแล้วผมมาเพิ่งเข้ามาใหม่ คนที่มันเป็นคนทำก็ควรให้มันเป็นคนรับผิดจริงไหม
จริง
คุณยิด
รวมถามครับ
ค่ะทนทนายจำเลยมีอะไรจะถามค้านไหมคะ
นี่ครับ คุณปุ๋งปุ๋ง
ของแฝง
สองแปด คุณเพิ่งเข้ามาเป็นหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วนสลออูใช่ไหมครับ
Yes sir
แล้วคุณทราบได้อย่างไรครับว่าคุณเบญจมาศเป็นผู้ก่อหนี้ได้ยังไง
คือวันนั้นเนี่ย
ครับ
โทรศัพท์โทรมาผม คิดดีจัง แบตหมด แป๊บนึงครับผมมีอีกเครื่อง
อ่า
รุ่นนี้หายากครับเพลงไม่มีต้องไปสะพานเหล็ก
โอเคครับโอเคครับ
วิดับสิ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ครับว่าไงครับ
เมื่อไหร่คุณจะจ่ายหนี้คะ
ผมว่าฮะนี่อะไร
ก็หนี้ที่คุณติดไว้หนึ่งล้านบาทค่ะ
ฮะหนึ่งล้านบาท ผมไปทำหนี้ไว้ตอนไหนเนี่ย
เอ้า คุณนาเป็นไม่รู้นะคะ คุณเป็นเจ้าบ้าน
ผมว่าฮะเป็นจมาศชื่อนี้อีกแล้ว โอ้ยหนีดิ
พอแล้วไม่คุยแล้ว
ครับ
นี่แหละครับว่าทำไมผมถึงรู้ มันเป็นของเขา
แล้วตอนที่สินค้ามาถึงเองเนี่ย คุณเองก็เป็นคนเซ็นรับสินค้าไม่ใช่หรอครับ งั้นแสดงว่าคุณยอมรับในการชำระหนี้สิครับ
ศาลที่เคารพครับขอค้าน ทนายฝ่ายจำเลยใช้คำถามนำครับ
ไม่เห็นด้วยค่ะ ไม่ได้เป็นคำถามนำ ทนายถามต่อได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับท่าน และตอนที่สินค้ามาถึงเองเนี่ย คุณเองก็เป็นคนเซ็นรับ แสดงว่าคุณยอมรับในการชำระหนี้สิครับ
คือวันหนึ่งเนี่ยมีของมาส่งหลายอย่าง แล้วก็มีจดหมายหลายฉบับ
อะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็หวังว่าสักฉบับหนึ่งอ่ะมันจะเป็นฉบับปรับปรุงจากแฟนเก่าผมมาขอคืนดี music มา มีใครคิดถึงแฟนเก่าบ้างครับ เจ็บตรงนี้
โจทก์อยู่ในความสงบด้วยค่ะ
พอแล้วครับ
หมดคำถามครับท่าน
ค่ะ เชิญโจทก์กลับไปเถอะค่ะ กลับกลับเข้าที่ได้เลยค่ะ
อย่าลืมนะทุกคน วันฮาโลวีนอ่ะผียังไม่น่ากลัวเท่าเธอหรอก
โจทก์กลับไปเถอะค่ะ พอแล้วค่ะ เชิญทนายโจทก์นำพยานอีกปากขึ้นสืบได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนำสืบพยานฝ่ายโจทก์เชิญคุณเอกเชิญคุณเอกกี้ขึ้นให้การครับ
พกอะไรมาเยอะจังเลยนะคะ
Question.
Question
Yes, question.
พยานนับถือศาสนาอะไรคะ
พุทธค่ะ
กล่าวสาบานตนตามศาสนาได้เลยค่ะ
ข้าพเจ้าขอสาบานตนต่อพระแก้วมรกตเจ้าพ่อหลักเมือง พระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้น หากข้าพเจ้าเอาความเท็จมากล่าวต่อศาลแม้แต่น้อย ขอภยันตรายและความวิบัติทั้งปวงจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าโดยพลัน หากข้าพเจ้าเอาความจริงมากล่าวต่อศาล ขอให้ข้าพเจ้าประสบแต่ความสุขความเจริญ
พยานชื่อสกุลอะไร บ้านเลขที่อะไร และเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้
สวัสดีอีกรอบนะคะ พี่ชื่อเอกกี้สุภชัย อายุ สี่สิบ ปี บ้านเลขที่ หนึ่งหกแปดทับแปด ถนนรัชดาภิเษกแขวงดินแดง เขตดินแดง จังหวัดกรุงเทพมหานคร แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทซัพพลายเออร์ที่คุณเบญจมาศมาจากหนังสือกฎหมายนี่แหละค่ะ มองตาค่ะ
คุณเอกกี้ครับ คุณช่วยเล่าได้ไหมครับว่ารู้จักกับจำเลยได้ยังไงครับ
อ่ะต้องกล่าวก่อนว่าดิฉันเนี่ยทำหลายอาชีพ ดูจากการแต่งตัวคุณคงจะคิดว่าดิฉันเป็นนักร้องเหมือนวินไฮเปอร์ แต่ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันเป็นเจ้าของซัพพลายเออร์บริษัทรับผลิตหนังสือกฎหมายรายใหญ่ของประเทศไทยค่ะ แต่นอกจากหนังสือกฎหมายแล้ว พี่ยังรับผลิตอย่างอื่นด้วยนะน้องจ๋า นี่ค่ะฮินาตะโชโย พี่ก็รับผลิตเหมือนกัน แต่พอทีนี้เมื่อวันที่ สี่ เมษายนปี หกแปด เนี่ยไอ้คุณเบญจมาศเธอได้ติดต่อพี่มาค่ะน้อง เขาติดต่อมาว่าเธอสั่งซื้อหนังสือกฎหมาย เยอะมากกว่าปกติค่ะ ปกติแล้วเธอสั่งพี่เนี่ย อืม ประมาณเป็นหมื่น ยอดมันเป็นหมื่น รอบนี้สั่งมาเป็นล้านพี่ก็
ล้านเลยพี่
หมดนี้ พี่ก็ได้แต่คิดในใจว่า โอ๊ย มันจะสั่งไปเห็นอย่างไรเถอะวะ หรือมันจะไปฟอกเงิน หรือมันมันจะเอาไปทำอะไร คือ คือมันสั่งไปเยอะผิดปกติเลยค่ะ แล้วตอนสั่งเนี่ยคุณทนาย เธอสั่งในชื่อของตัวเองค่ะ แล้วก็เซ็นเป็นชื่อของเธอด้วย อืมแบบนั้นเลย
แล้วได้มีการชำระเงินหรือไม่ครับ
เอ่อ ยังนะคะ คือตอนนั้นน่ะ ฟังนะคะศาลคือตอนนั้นเนี่ยฉันกับคุณเบญจมาศเนี่ยว่าตกลงกันไว้ว่าจะชำระหลังจากส่งของครบภายในหนึ่งเดือน แต่พอผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วอุ้ยอย่าพูด มันไม่จ่าย แล้วพอไม่จ่ายไงฉันก็ต้องโทรไปทวงไอ้เวลารู้ใช่ไหม ว่าถ้าเจ้าหนี้มันไม่จ่ายหนี้เนี่ย มันต้องทำโดนยังไง มันต้องโดนทวงหนี้พี่ก็เลยโทรไปฮัลโหลเบญจมาศเมื่อไหร่จะจ่ายเงินมันผ่านไปเป็นเดือนละเด้ฉันโทรไป
เดี๋ยว
โทรหาเบญจมาศค่ะไม่ใช่ปอมแปงวางสายด่วนดิฉันก็โทรไปหาคุณเบญจมาศแต่เธอไม่รับสาย เธอตัดสายทิ้ง แล้วจะให้ฉันทำยังไง จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่ได้เงินเลย เศรษฐกิจก็ดี เงินก็ไม่มีจะใช้ มีแต่คนละครึ่งที่คุณหนูเขาให้มา เนี่ย มันจน
จนเหรอ
แล้วหลังจากนั้นนะครับคุณได้ติดต่อคุณป๋องแปงหรือไม่ครับ
ติดต่อค่ะคุณทนาย คือดิฉันเนี่ยก็ติดต่อตามเบอร์ที่คุณเบญจมาศเนี่ยให้ดิฉันมา ดิฉันก็นึกว่ามันเป็นเบอร์ของคุณเบญจมาศเนี่ยแต่พอดิฉันโทรไปฮัลโหล
ดีจัง
你好ฮัลโหล อันนี้ใครเหรอคะ ฉัน
Um, my name is
ดิฉันโทรมาจากซัพพลายเออร์และผลิตหนังสือค่ะ จะมาทวงเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะ
ฮะหนึ่งล้านบาทไม่ใช่ของผม
จ่ายมาเลยนะคะตอนนี้ทำไมจะไม่ของคุณ
ชื่ออะไรเนี่ย
เบญจมาศ
ฮะอีนี่
โปรดใช้คำสุภาพค่ะโจทก์
ให้ความแรงไม่ได้ ครับ
ค่ะ คือดิฉันโทรไปเขาก็ตอบอย่างนี้ เขาไม่รู้เรื่องหนี้นี้มาก่อนแล้ว ฉันมารู้ภายหลังอีกว่า เขาเนี่ยเพิ่งอยู่ในห้างหุ้นส่วนนี้ได้ไม่นาน พอเป็นอย่างนั้นเนี่ย โอ้ยแค่ทวงเงินน่ะ เงินเป็นล้านน่ะ ใครมันจะไปยอม
แล้วคุณมีเอกสารหลักฐานการซื้อขายไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ถึงฉันจะไม่ใช่โดเรมอนแต่หนังสือฉันมีหมดทุกอย่างนี่ค่ะ
กลับด้านค่ะ
อ๋อนี่ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ หนังสือซื้อขาย นี่ค่ะ
หมดคำถามครับ
ทนายฝ่ายจำเลยมีอะไรจะถามค้านไหมคะ
หมดผู้พิพากษาค่ะ
ศาลที่เคารพไม่รู้อะไรซะแล้วว่าดิฉันเนี่ย จบนิติศาสตร์มาเหมือนกัน เนี่ยเนติเนติแล้วอยากเนติบัณฑิตเนี่ย
ศาลก็จบมาเหมือนกันค่ะ
จากที่ไหนล่ะคะ
นิติสวูลอค่ะ
อุ้ยอีจบที่เดียวกันเลยเก๋นะคะเนี่ยอาจารย์ก็สวยด้วยนั่งอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะเข้ามาเรียนได้นะคะ ทนายความจำเลยมีอะไรจะถามค้านไหมคะ
เออ นั่นสิ
นี่ครับท่าน คุณเอกกี้ครับ
ครับ
คุณเอกกี้เป็นเจ้าของบริษัทที่คุณเบญจมาศได้ติดต่อสั่งซื้อสินค้ามาใช่ไหมครับ
ครับครับ ใช่ค่ะ แต่ว่าดิฉันเนี่ย เป็นไร
ประธานบริษัท
เป็นไร เป็นประธานบริษัท แล้วก็เป็นคนที่รับสายคุณเอกกี้เองนี่แหละค่ะคุณทนาย
รับสายตัวเองเหรอครับ
เออ รับสายคุณ
ครับ และในสัญญาซื้อขายเองนั้นนะครับ
ค่ะ
เป็นการซื้อขายระหว่างคุณกับคุณเบญจมาศได้มีการระบุว่าเป็นของห้างหุ้นส่วนอยู่ไหมครับ
โอ้โหคุณทนาย เมื่อกี้ที่ดิฉันให้การกับทนายของตัวเองเนี่ย คุณทนายไม่ได้ฟังเลยเหรอ
ฟังครับ
มีทั้งสองหูทำไมไม่ฟังด้วยดิฉันเนี่ยซื้อสินค้าแล้วคุณเอกกี้เนี่ยเซ็นในนามของตัวเอง ไม่ได้เซ็นในนามของห้างสโลวูเลยค่ะ
เอ่อเบญจมาศค่ะ
อย่าพูดเยอะค่ะ เนี่ย
ครับ แล้วตอนนั้นคุณได้สอบถามเธอไหมครับว่าเธอสั่งซื้อในนามของส่วนตัวหรือในนามของห้างหุ้นส่วนครับ
ก็ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าจะสั่งหนังสือเพื่อจะไปจัดจำหน่ายในห้างหุ้นส่วนสลอวูค่ะดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะสั่งไปในนามของตัวเองหรือจะไปสั่งในนามของห้างหุ้นส่วนสลอวูค่ะดิฉันก็ทำตามหน้าที่ไปก็คนมันก็ต้องกินต้องใช้อ่ะ
อืม
เพราะคนที่พึ่งไม่ช่วยอะไรเลย
งั้น ครับ งั้นก็แปลว่าสิ่งที่คุณเข้าใจว่าเป็นของห้างหุ้นส่วนเป็นแค่คำบอกของเธอไม่ได้ระบุในสัญญาถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ งั้นรบกวนพยานดูตามเอกสารนี้หน่อยครับ
กลับหัวอ๋อ
นี่นี้เป็นการซื้อขายระหว่างคุณเอกกี้กับนางสาวเบญจมาศถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ยืนยันต่อศาลหน่อยครับ
ถูกต้องค่ะศาล
หมดคำถามครับท่าน
ค่ะ พยานกลับไปนั่งที่ได้ค่ะ จบการสืบพยานทั้งสองปากของฝ่ายโจทก์แล้ว ทนายความจำเลยวันนี้นำพยานขึ้นสืบกี่ปากคะ
สองปากครับ
พยานมาครบไหมคะ
ครบครับ
เชิญสืบพยานปากแรกได้เลยค่ะ
ขอบคุณศาลที่เคารพครับ ขอเชิญคุณเบญจมาศขึ้นให้การต่อศาลครับ เชิญครับ
จำเลยคะ อยู่ในความสงบค่ะ จำเลยนับถือศาสนาอะไรคะ
ศาสนาพุทธค่ะ
กล่าวสาบานตนตามศาสนาได้เลยค่ะ
ข้าพเจ้าขอสาบานตนต่อพระแก้วมรกต พระพ่อหลักเมืองพระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้น หากข้าพเจ้าเอาความเท็จมากล่าวแม้แต่น้อย ขอภัยอันตรายและความวิบัติทั้งปวง จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าโดยพลัน หากข้าพเจ้ากล่าวความจริงต่อศาล ขอให้ข้าพเจ้าประสบแต่ความสุขความเจริญ สาธุ
จำเลยชื่อสกุลอะไร บ้านเลขที่อะไร และเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้
Good night ค่ะ everybody ฉันนางสาวเบญจมาศพลาดไม่ได้ อายุ สามวัน มาจากบ้านที่ถนนถนนสาธุประดิษฐ์แขวงช่องนนทรีเขตยานนาวา จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นอดีตหุ้นส่วนห้างหุ้นส่วนสวาบูค่ะ
ครับ พยานอายุเท่าไหร่นะครับ
สามวัน
สามวันเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
กำลังน่ารักเลย
ครับ พยานครับ พยานนะขออภัยครับ คุณเบญจมาศครับ
ค่ะ
คุณเบญจมาศได้ลาออกจากห้างหุ้นส่วนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ งั้นคุณเบญจมาศรบกวนช่วยเล่าความเป็นมาของเรื่องหนี้นี้ให้หน่อยครับ
ก็คือมันเป็นอย่างนี้เนาะ ก่อนที่ฉันจะลาออกจากห้างหุ้นส่วนเนี่ย ฉันยอมรับนะคะว่าฉันไปสั่งซื้อสินค้าจากคุณเอกกี้มาจริง
ครับ
แต่ฉันเนี่ยมีเจตนาที่ดีค่ะทุกคน ฉันต้องการที่จะกอบกู้วิกฤตทางการเงินของห้างหุ้นส่วนค่ะ เพราะว่าฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเอาหนังสือเนี่ยไปขาย ก็จะได้กำไรนะคะ แต่ว่าสามีฉันเนี่ย
ยังไงครับ
ก็โทรมาเตือนค่ะ
ว่าว่าอะไรครับ
ฮัลโหลที่รัก ฮัลโหล อยู่ไหน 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 อะไร ก็อยู่บริษัทไง เอ้า ออกมาได้แล้ว อยู่ตอนทำไม ก็นั่นแหละค่ะ พอฉันได้ยินอย่างนั้นเนี่ย ฉันก็ตาสว่างเลยค่ะ ก็เลยออกมาจากห้างหุ้นส่วนค่ะ เพราะฉันเชื่อสามีของฉันค่ะ
ครับ แล้วในมุมของคุณเบญจมาศเองอะครับ คุณเบญจมาศคิดว่าตัวเองต้องรับผิดชอบในหนี้นี้ไหมครับ
No ค่ะ ฉันไม่ใช่คนผิด คุณปงปังอะค่ะเป็นคนผิด
ปองแปง
ปองแปง เขาเนี่ยเซ็นรับสินค้านะคะทุกคน แล้วก็ยังใช้สินค้าแล้วด้วย ไม่ดูเอง ไปเซ็นรับจากแฟนเก่า มั่ว โง่ นั่นแหละค่ะ
โปรดใช้คำสุภาพค่ะ
ฉันก็เลยผิดไงคะ แล้วทำไมอ่ะ ฉันต้องเป็นคนรับผิดคนเดียว เขาก็ใช้สินค้า จริงไหมทุกคน จริงไหมคะ นั่นแหละค่ะ
หมดคำถามครับ
ค่ะ ทนายโจทก์มีอะไรจะถามค้านไหมคะ
มีครับ ในใบสัญญาซื้อขายครับ คุณเบญจมาศได้เซ็นในนามตัวเองถูกต้องไหมครับ
อะไรคะ
ในใบสัญญาซื้อขายอะครับ คุณเบญจมาศได้เซ็นในนามตัวเองถูกต้องไหมครับ
ถูกค่ะ
แล้วทำไมตอนนั้นคุณเบญจมาศถึงที่จะยอมเซ็นในนามตัวเองเหรอครับ
คือวันนั้นเนี่ยฉันต้องไปรับลูกที่อโศกเนาะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าถนนอโศกเนี่ยมันโศกเศร้าเศร้าซึมซึมเหงาขนาดไหน
คุณตอบให้ตรงคำถามเลยครับ
คือฉันเนี่ย รีบไปรับลูกนะคะคุณนาย ก็เลยลืมลืมอะไร ลืมตาปั๊มห้างหุ้นส่วนที่บ้าน ก็เลยยอมเซ็นชื่อตัวเองไปก่อนนะคะ หวังดีนะเนี่ย เออ
หมดคำถามครับ
ค่ะ เชิญจำเลยกลับไปนั่งที่ได้ค่ะ ถ้าหมดคำถามจะถามจำเลยแล้ว ต่อไปจะเป็นการสืบนำสืบพยานจำเลยค่ะ ขอเชิญทนายจำเลยนำพยานขึ้นสืบได้เลยค่ะ
ศาลที่เคารพครับ ขอสืบพยานอีกปากครับ
เชิญค่ะ
เชิญพยานครับ
ที่เข้าใจร้ายไม่ยังเรื่องรักทั้งที่รู้ว่าสายไม่จำไม่จำสักทีไม่คิดไม่คิดสักทีเลยใช่ไหม
น่าจะมีหมด slow motion นะเนี่ย
พยานนับถือศาสนาอะไรคะ
ศาสนาพุทธครับ
กล่าวสาบานตนตามศาสนาได้เลยค่ะ
ข้าพเจ้าขอสาบานตนต่อพระแก้วมรกต เจ้าพ่อหลักเมืองพระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้น หากข้าพเจ้าเอาความเท็จมากล่าวแม้แต่น้อย ขอภัยอันตรายและความวิบัติทั้งปวงจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าโดยพลัน หากข้าพเจ้าเอาความจริงมากล่าวต่อศาลขอให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
พยานชื่ออะไร บ้านเลขที่อะไร และเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้
ครับผม Good morning ครับคนดี
ครับ
พี่ชื่อ นายชะตาขาดพลาดไม่ได้ บ้านเลขที่ หกสิบหกทับหก ถนนสาธุประดิษฐ์แขวงช่องนนทรีเขตยานนาวา จังหวัดกรุงเทพมหานคร แล้วพี่เนี่ย ก็เป็น สามีสุดที่รักแก้วตาดวงใจของน้องเบญจมาศครับผม
เป็นคู่สามีที่ดูเหมาะสมกันมากเลยค่ะ
ครับพยานครับ พยานมีความสัมพันธ์อะไรกับตัวจำเลยครับ
สามีภรรยาครับคุณนาย
นานหรือยังครับ
ก็เป็นสิบปีแล้วครับ
อืมงั้นแสดงว่าพยานค่อนข้างที่จะรู้ว่าพยานมีอะไรรู้ทุกซอกทุกมุมถูกต้องไหมครับ
หืม มีมีอะไร อ๋อ ก็พอ
รู้ใจรู้ใจครับ
อ๋อพอพอทราบครับคุณทนาย
อ่า พยานครับ พยานยืนยันไหมครับว่าภรรยาของพยานเองอะครับ ไม่มีเจตนาที่จะหลบหนีหนี้ราคาหนึ่งล้านบาทจริงๆครับ
แน่นอนสิครับคุณทนาย คือ my baby my whole world เจ้าหญิงตัวน้อยๆของผมเนี่ย เขาเนี่ยเป็นคนดีคนที่ซื่อสัตย์เข้าวัดทำบุญ my baby ผมสวยไหมครับ สวยเนาะสวยสุดๆเลย นั่นแหละครับเขาเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะไปหนีหนี้ใครแน่นอนครับคุณทนาย
ครับ แล้วพยานได้รับรู้ถึงปัญหาการเงินของห้างหุ้นส่วนชลอวูด้วยไหมครับ
อืม ก็คือคนเราเนี่ยเป็นสามีภรรยากันเนี่ยครับเราก็อยู่กินด้วยกันมา
ครับ
เยอะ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 
อ๋อ
แสดงกิริยาสำรวม
เยอะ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 
ขออภัยครับ
ด้วยค่ะ
แล้วคนเราเนี่ยก็อยู่กินด้วยกันมาก็มีปรึกษาปัญหาชีวิตกันบ้างเหรอครับคุณทนาย คือ my baby my whole world ของผมเนี่ย เขาเนี่ยมาเล่าเรื่องธุรกิจนี้ให้ผมฟังบ้างก็
ยังไงครับ
เขาเนี่ยบอกว่าเขาตั้งใจลงทุนกับธุรกิจนี้มากทั้งแรงกายแรงใจ ผมเนี่ยสงสาร my baby สุดๆเลยครับ
ครับหมดคำถามครับ
ค่ะ ทนายความโจทก์มีอะไรจะถามค้านไหมคะ
มีครับ คุณชะตาขาดครับ
ครับผม
โอ้โห
คุณทราบไหมครับว่าสินค้าที่ภรรยาของคุณสั่งมาที่อ้างว่าใช้ในธุรกิจเนี่ย ภรรยาของคุณสั่งในนามของตัวเอง
พยานกลับเข้าข้อค่ะ
อ๋อ
ฟังฟังทันไหมครับ
อะไรนะครับ
คุณทราบไหมครับว่าสินค้าที่ภรรยาของคุณอ้างว่าสั่งมาเพื่อใช้ในธุรกิจเนี่ย ภรรยาของคุณได้สั่งมาใช้ในนามของตัวเอง
ก็เหมือนจะคุ้นๆนะครับคุณทนาย แต่คือ my baby ผมว่าไงผมก็ว่างั้นแหละครับ
อย่างนี้คุณก็ไม่ทราบสิครับว่าภรรยาของคุณเนี่ยได้สั่งสินค้าในนามตัวเองหรือในนามห้างหุ้นส่วน
คือ ผมว่าผมทราบนะครับ คือหัวใจของผมเนี่ย มันบอกว่า my baby ของผมเนี่ยถูกเสมอนะครับคุณทนาย คุณทนายเคยได้ยินไหมครับ
ยินว่าอะไรครับ
Happy wife Happy life ครับผม
พยานโปรดอยู่ในความสงบค่ะ ถอดหมวกถอดแว่นตาด้วยค่ะ ทนายมีอะไรจะถามอีกไหมคะ
ลองถามครับ
ค่ะ พยานกลับไปเถอะค่ะ
เย็น
ในวันนี้นะคะก็จบการเบิกความของพยานทั้งสองฝ่าย
โอ้โหเป็นการเปิดความที่สนุกครับ
ในวันนี้นะคะก็จบการเบิกความของพยานทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทนายทั้งสองฝ่ายสรุปประเด็นด้วยค่ะ เริ่มที่ทนายโจทก์เชิญค่ะ
กราบเรียนศาลที่เคารพ ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าหนี้สินจำนวนหนึ่งล้านบาทนี้ เกิดขึ้นก่อนวันที่โจทก์ จะเข้ามาร่วมเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วน ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง ได้กำหนดไว้อย่างชัดแจ้งว่าหุ้นส่วนซึ่งออกจากห้างหุ้นส่วนไปแล้วยังต้องร่วมรับผิดในหนี้สินทั้งปวง ซึ่งห้างหุ้นส่วนนั้นได้ก่อขึ้นก่อนแต่วันที่ออก ซึ่งในคดีนี้หนี้ได้เกิดหนี้ได้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกแปด ก่อนวันที่จำเลยจะลาออก ดังนั้นจำเลยซึ่งเป็นผู้ก่อหนี้ในขณะยังเป็นหุ้นส่วน จึงต้องรับผิดในหนี้สินตามกฎหมาย และไม่อาจโยนภาระให้โจทก์ซึ่งเข้ามาภายหลังได้ ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงขอให้ศาลโปรดพิพากษาให้จำให้จำเลยต้องรับผิดในหนี้นี้ และให้โจทก์พ้นจากภาระหนี้สินดังกล่าวโดยสิ้น
ขอบคุณค่ะ เชิญทนายความจำเลยสรุปประเด็นต่อได้เลยค่ะ
กราบเรียนศาลที่เคารพเมื่อพิเคราะห์ตามข้อเท็จจริงหนี้ที่พิพาทเกิดขึ้นจากการที่จำเลย สั่งซื้อสินค้าในนามของตนเอง แต่เป็นการกระทำเพื่อประโยชน์และกิจการของห้างหุ้นส่วนสลอวู หาใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวไม่ ภายหลังจำเลยได้ลาออกจากการเป็นหุ้นส่วนเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และโจทก์ได้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่ของห้างหุ้นส่วนดังกล่าว ตามมาตรา หนึ่งศูนย์ห้าสอง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งบัญญัติให้ผู้เข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนใหม่ต้องร่วมรับผิดในหนี้ ที่ได้ก่อไว้ก่อนเข้าร่วม ดังนั้นโจทก์ย่อมมีหน้าที่ร่วมรับผิดในหนี้นี้เช่นกัน การฟ้องจำเลยเพียงฝ่ายเดียวจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย อีกทั้งไม่ปรากฏว่าจำเลยได้รับประโยชน์จากการสั่งซื้อ ข้าพเจ้าจึงขอให้ศาลพิจารณา พิพากษายกฟ้องจำเลยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ นัดสืบพยานโจทก์และพยานจำเลยทั้งสี่ปากในวันนี้ ทนายโจทก์นำพยานเข้าเบิกความสองปาก ทนายจำเลยนำพยานเข้าเบิกความสองปาก แล้วแถลงหมดพยาน คดีเป็นอันเสร็จการพิจารณา ให้นัดฟังคำพิพากษาในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงศาลจำลองของเราด้วยนะคะ
นี่จบไปแล้วนะคะ
มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปหน่อยฮะ